มาแล้วจ้า มาลัยน้องอุ๋งอิ๋งมื้อนี้จ้า แม่หน่อยกำลังเขียนชื่อพ่อแม่แม่อยู่จ้ะ ก็จะมีแม่อ๋อย ปราจีนบุรี พี่นายนะคะ พี่อะไรเนี่ย ชัญญาพัฒน์ พ่อฮัก LA แม่พิสมัย พ่อวุฒิชัย คุณแม่กวินธิดานะคะ วันนี้ร่วมกันเป็นพวงเดียวเลยจ้า พวงใหญ่เลย พวงเดียวนะจ๊ะ แม่หน่อยกำลังเขียนชื่ออยู่จ้ะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ คอมเมนต์เจ้าได้ออกทีวีแล้วเด้อ
ฮะ
คอมเมนต์เจ้าได้ออกทีวีแล้วเด้อ ผู้ใดเมนต์อีหยังมา ข่อยถ่ายไปแล้ว
เอา
บอกว่าสีเขียวนะ เขาจริงไม่เอาสิ สวย วันนี้ช่างใส่เสื้อสีขาวนะคะ กำลังเก็บรายละเอียดอยู่จ้ะ มีเวลาอีกหลายอยู่จ้ะพี่น้องจ้า เก็บรายละเอียดอยู่ เอ๊ะ เอ๊ะ จ้า พี่หมอนอิงขอบอกแนวทางการให้มาลัยน้องอุ๋งอิ๋งด้วยจ้ะ ทักไปที่เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะคะ เดี๋ยวพี่หมอนอิงจะแท็กไว้ในคลิปนี้ เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะคะ ชื่อบัญชีสิเป็นชื่อมนฤดี เท่าอุดม เท่านั้นนะคะ ชื่อมาลัยน้องอุ๋งอิ๋งจะเป็นชื่อแม่หน่อยนะคะ ถ้าเป็นชื่อคนอื่นที่ไม่ใช่แม่หน่อย ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นมนฤดี เท่าอุดมเท่านั้นนะคะ ผู้ใดที่อยากได้เลขบัญชี ทักไปที่เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะคะ ผู้ติดตาม 100,000 จ้ะ ผู้ติดตามแสนกว่าแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้พ่อเอกเพิ่งเปลี่ยนรูปโปรไฟล์จ้ะพี่น้องจ้ะ เฉลยก่อนเลยทางนี้นี่จ้า แต่ว่าอันนี้เป็นคลิปจ้า
แทนแทน
สวยมากค่ะ ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ไปก่อนนะคะเด้อสวัสดีค่ะ
เอาบ่แฟนอ้ายสิเป็นให้ ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดจ้ะ มื้อนี้ใส่ชุดชมพูกลีบบัว
และปีนี้นะครับ และทุกๆปีนับจากปีนี้เป็นต้นไป จังหวัดที่จ้างสาวน้อยแพงหลายที่สุดเราจะจัดโชว์พิเศษ และปีนี้จังหวัดที่จ้างสาวน้อยแพงเยอะที่สุดนั่นก็คือจังหวัดนี้ครับ เราจะจัดโชว์พิเศษชุด
แม่จ้ะ
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
เอาให้พี่จีถ่ายรูปนะจ๊ะ
ของประเพณี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน วังหลวงวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี การแสดงโชว์นี้เพื่อตอบแทนแฟนๆพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ ที่ให้ความรักความเมตตากับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอนำท่านเข้าสู่การแสดงโชว์ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง การแสดงโชว์นี้